เงือดหลายหลังนี่มานั่งกิน นี่เห็นแตะขี่ แต่ว่ามันจกกินเฉพาะหมองนี้ หมองเล็กนี่มันบ่ไก่เลย เอา ลองอีกมึง หลังนี้ก็คือกัน มานั่งกิน กินคักๆมึงนะ โอ้ยลืมเอาอัน หนูซิงออกมึง โอ้ยพี่น้อง หมดยองแล้วครับบานนี้ ง่ายหมองใส่ก่อนหมดยอง ไม่ไหว ใส่อื่น ง่ายมาใส่นี่ครับ จากหันหมองมดเจาะ ขออนุญาตใส่อีกจักมือหนึ่งพี่น้อง มันคาใจครับ <laughs> มือวาดนี่บ่เข้า เบิ่งมือนี้ ใส่บ่วงไว้พร้อม รุ่นกันมื้อเช้าครับผม คือบ่คือจังไดกดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม ได้ไปหาแล้ว พลาดมือหนึ่ง มื้อนี้สิเป็นจังไดติดตามกันเบิ่งครับผม สำหรับหนูหน้าเฮา หนูยังหลายเด้มานั่งกิน เหยื่อเสยไหมคลิปที่แล้วไหม เงือดไหล ครับบ่ดีดมันหูกลับเราใส่ลายมือเหรอ รุ่นมืออื่นครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง ในเวลามายาม กับดักเขาละ มือที่4แล้วครับผม <laughs> ไม่นี่ <laughs> ตั้งแต่คลิปที่แล้วบ่ได้พ่อตัว มาลุ้นกันเบิ่งครับมื้อนี้ ถือบ่ถือกระเทียวออกนะครับ หลายมือแล้ว โอ้ย เขาเหมือนเป็นสอบเหรอ ไม้นี่ บ่ถือครับผม วิซีรี ดีดอยู่ครับหลังนี่ คือจะเป็นหนูซิงแหละครับ หนูซิงเหรียญ <coughs> ขออภัยหลายๆครับ ดีดขึ้นนี่ <coughs> ไป ขออภัยพี่น้อง บ่วงสิใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวสิมาเมืองบ่วงเอา สามหลังครับหม่องนี้ บ่ถืกจักหลัง <coughs> โอ้ย สิไปดักหม่องใหม่ครับ ได้หมายใหม่เหรอ โอ้ย พุ่นน่ะพี่น้อง ฮอยมันขวัดนะ เบิ่ง บ่เข้าครับผม <laughs> ติดทีละสองอีกแล้ว โอ้ย เบิ่งเลยครับ มื้อวานก็ติดจังซี่ล่ะ ทีละสองตัว หนูซิง นี่ ข้าวปล่อยไว้มันกินเลยข้าว หนูซิงตาสวด โอ้ย ฮอยขวัดใหม่ๆ มันฮู้กับดักเหรอ ผมคิดว่า เลยบ่เข้าครับ 4 มื้อแล้วเนาะ เอาเข้าให้มันกิน เลี้ยงมันไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเล่นมันใหม่ โอ้ หนูซิงเข้าหมดแล้วพี่น้องครับ คนหลังคนกับหนูซิงเข้า สิหาเหยื่อใหม่มาใส่ครับ หมายนี่ มื้อหลังพุ้นละ ป๊าด ถืกแต่หนูซิงครับผม หนูซิงล้วนๆ โอ้ย <laughs> เหลือก็สิเหลือบ่หลายดอก ตัวสองตัวนี่แหละ พวกน่ะฮอยมันขวัดอ่ะ บ่มากินข้าวเสย เห็นบ่ครับพุ่น ฮอยขวัดใหม่ๆ อ่ะ หนูซิงอีกเหรอ เลียดเลียด โอ้ย หนูสิงล้วนๆ อุ้ย โดนของใหญ่ นี่ เป็นได มานั่งกินเหยื่อเฮาตั้งหลายมื้อครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งอ่ะ โดนครับผม โดน เรียบร้อย นี่ สิรอดอยู่บ่ ฮ่าฮ่า ถ้าได้เจอกับผู้ชายคนนี้ เรียบร้อยครับผม นี่ <laughs> เสร็จ เสร็จ นี่ เห็นว่าจวด หนึ่งตัวแจ่มๆ เอาหลังนี้ เบิ่งห้อยมันมานั่งกินครับบ่ดีดครับ เดี๋ยว อีกจัก2-3 มื้อผมจะมาใส่อีก หนึ่งแต้มก็ยังดี แต่ว่ามื้อนี้ถืกหลายครับ <laughs> ถืกหลายย้อนหนูซิง หลังนี้ก็ดีด แม่นหนูซิงนะครับผม แจ๋ว หนึ่งตัวนี่ละพอแล้ว บ่เน้นหลาย เบิ่งกับดักผมใส่อยู่นี่ ท่านได้หมดนะครับ เนี่ย ฮอยมานั่งกินครับนี่ เป็นแกบหมดเขาในขี้ คือรุ่นนี้แหละครับ บักใหญ่ยักษ์ต้องเหลือ บักใหญ่ยักษ์อะ <laughs> หนูซิงอีกแล้ว เอ้ยมันขี่มันพี่น้องครับตัวนี้ บ่น้อยเลยครับนี่ 2-3 มื้อกัน ไปสิมาเล่นมันอีกครับสำหรับ ตัวนี้หนูอยู่นี่ แต่ว่าสิใส่บ่วงไว้ คนน่ะห้อยมานั่งกินข้าวเฮา คนน่ะ หลายหนูอยู่นี่หลาย บ่วงบ่ได้การเลยพี่น้องครับนั่นหนูซิงอีกแล้ว บ่วงใส่ไว้อยู่ ต้องใส่กลับไว้จากหลังหนึ่ง ใส่ถิ่มไว้เถอะดอกพี่น้องครับหลังนี้ มันดูหลี่ดีคนก็ถือบ่เห็น เบิ่งในเปียงห้อยขวดใหม่ๆ ขวดใหม่ๆ แดงๆอยู่ดินนะ กลับก็ใส่ไว้หั่นใส่ไว้นี่ บ่ถือก บักหลายเนาะกลับเฮา ว่า20พุ่นละ หน่วยยางเช็คอีกรอบก่อนพี่น้อง เพื่อมีหลงเหลือ เพราะว่าใส่ไว้หลายหม่องได้เกิน หนูหลายคักอยู่นี่ สลัมหนูเลย อ่ะเหมือนแล้วล่ะ ผมมีครับผม เลี้ยงมันไว้ก่อนครับผม เหยื่อโมดิไซอ่ะ ให้มัน ใหญ่จักหน่อย <laughs> ถือว่า เลี้ยงมันละเข่าเฮาก็ได้ นี่แหละตัวที่6ครับผมที่ได้ สำหรับคลิปนี้ มือที่4ครับมือที่3บ่ได้ ดีอีก 2-3 มือ มาใส่ไม้ครับได้เจอไม้ไหมเหรอ เบิ่งผลงานเขา ฮ่าฮ่าฮ่า สวยอยู่ แจ๋ว แจ๋วอยู่ครับ แค่นั้น โอ้ยของกันทำพี่น้อง เบิ่ง หนูซิ่งนี่มันถือหลายหลังอยู่ หลังละ2หนูซิ่งมันหลาย <coughs> โอ้ยอากาศมา หนูซิ่งครับเอาออกก่อน ออก ถือว่าได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องครับนี่โตกับงามอยู่หนูป่าอ้อยแซ่บ เดี๋ยวสิขวยเมืองจะมืออยู่ ได้เฮ็ดก่อนส่วนมากผมบ่ได้เฮ็ดครับ บ่ค่อยได้เฮ็ดแนวกินมีพี่น้องว่า หามาแล้วคือว่าเฮ็ดกินแน่ <laughs> ผมบ่ค่อยได้เฮ็ด บ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวครับ เพราะว่าต้องเฮ็ดงานประจำพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยได้มีเวลาเฮ็ดกับข้าวนอกจากสิว่างนี่ดี ว่าวันหยุด วันหยุดก็บ่ว่างครับไปหาตกปลาช่วงนี้ก็ดี หามิมนะครับ <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสที่ครัวเบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องกับสูตรเก่าเฮาล่ะ สูตรครัวบ่ใส่น้ำแต่ว่าสิเอาหนูป่าอ้อยมาคั่ว โอ้ยมันแฮงพี่น้องครับ เอาไปย่าง สองตัวรุ่นนี้ แซ่บคัก โอ้โห ตัวงาม กินเข่าไปว่ามันน้อยๆ หนูอยู่ป่าอ้อยนี่ <laughs> 4 มื้อว่ามันเหมือนเครื่องกระสอบไปแล้วพี่น้องกับเขาผมใส่ นี่แหละครับผลงานเฮาพี่น้อง จะได้กับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กำลังใจเด้อช่องน้อยๆคนอีสานบ้านเฮา ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม จวด มื้อนี้จวดครับผม วานเลยตะหนูซิ่ง แก้มือได้สำเร็จครับ ยังมีอีกหลาย 2-3 ตัวต้องเหลือ เดี๋ยวผมจะมาเล่นเนี่ยมันดับไปเลยครับ หมายป่าอ้อยนี่ สวยๆ หนึ่งแต้ม มาตรฐานเฮานี่ละ ว่าอยากได้หลายดอกมันกินบ่หมด กินบ่ทัน <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผมพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ นี่เห็นไหม แจ๋ว